ผมมีโอกาสได้สัมผัส build หนึ่งมาครับ ที่ผมมองว่าเป็นหนึ่งใน meta ของลีก สามจุดสองหก Secret of the Atlas เลยก็ว่าได้ครับ แถมยังเป็นสกิลที่ไม่น่าจะเล่นได้สักเท่าไหร่ด้วยในลีกอื่นๆนะครับ แต่การมาของ Mercenary ในลีกนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในการทำ build ของลีกนี้เกือบทุกๆ build เลยก็ว่าได้ครับ และ build Storm Call Elementalist เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน build ที่ใช้ Mercenary ได้คุ้มมากๆ เรียกว่าขาดไม่ได้เลยแหละครับนอกจากนั้นยังมีการใช้ mechanic ของแหวนใหม่ที่เป็นอีกหนึ่ง meta ของลีกนี้ด้วยครับอ่ะว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หัวข้อแรกมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการพูดถึงสปอนเซอร์ของช่องเราครับ นั่นก็คือเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming นั่นเองครับ นอกจากจะเป็นสปอนเซอร์แล้วยังเป็นไอเทมที่ผมใช้เป็นประจำอีกด้วยนะครับ เพราะนวัตกรรม SafeTech ของเขาเลยที่ทำให้มันไม่บาดเลยจริงๆครับ ใช้แล้วสบายใจกว่ากรรไกรหรือมีดโกนเยอะเลยทำความสะอาดก็ง่ายกันน้ำทั้งเครื่องเลยอีกด้วยครับ แถมขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นตอไม่คันเลยครับ แล้วใช้คู่กับ product ใหม่นั่นก็คือ KAÏ Cleanser ครับ เป็น cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ Grooming ตัวใหม่ล่าสุดนี้เลยครับ combo คู่กันเล็มแล้วล้างโล่งสบายแถมความสะอาดเพิ่มเข้าไปอีกครับ คือพอใช้ล้างน้องชายแล้วนอกจากมันจะสะอาดล้ำลึกแล้วเนี่ย คือมันไม่ให้ความรู้สึกผิวตึงหรือระคายเคืองอีกด้วยครับ มันต่างจากสบู่ทั่วๆไปจริงๆนะ ที่จะมีค่า พี เอช สูงมากๆเลย แล้วก็จะทำให้ผิวน้องชายของเราเนี่ยอาจจะแสบได้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นมาโดยเฉพาะแล้วก็ผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเนี่ยก็จะดีกว่าครับ เพราะผมมาใช้ KAÏ Cleanser ตัวนี้แล้วรู้สึกได้จริงๆว่ามันถนอมผิว SoNice Junior จริงๆครับและเขาบอกว่ามันจะทำให้น้องชายนุ่มชุ่มชื่นถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยด้วยนะครับ ยังไม่พอมันหอมด้วยดิ ตอนนี้เขามี สอง กลิ่น คือกลิ่น Relaxing Warm จะหอมอารมณ์ผู้ชายดูโตๆสุขุมสุขุมหน่อยๆครับ และกลิ่น Refreshing Cool นะครับ ที่จะหอม cool ๆสดชื่นแบบผู้ชายสปอร์ตสุดๆเลยครับ บอกเลยว่าหอมสะอาดแล้วก็ไม่เหม็นอับอีกต่อไปครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังจัดโปรโมชั่นลดหนักๆเลยอีกแล้วครับ เจ็ด เดือน เจ็ด นี้ KAÏ Cleanser ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่สำหรับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming ก็ไม่น้อยหน้ากันครับเจ็ด เดือน เจ็ด เวลาเที่ยงคืน เที่ยงวัน สามทุ่ม จะลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็กดจากตะกร้าคลิปนี้หรือลิงก์ในคอมเมนต์ของคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เพราะบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ของปลอมเยอะมากๆครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายที่ไหนเลยด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของจริงละ build ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้คือ Storm Call Elementalist ที่ใช้แหวน Coiling Whisper นะครับ เป็นแหวนใหม่ แล้วก็ Mercenary ที่ใส่เสื้อ Doryani Prototype ครับ มาพูดถึงหลักการทำงานของ Build กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะพูดถึงตัวสกิลก่อน แล้วค่อยไปดูการ scale damage แล้วก็การสเกลการป้องกันกันนะครับ สกิลหลักที่ใช้คือ Storm Call เนี่ยแหละ แต่ Storm Call ธรรมดามันก็จะหน้าตาแบบไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ เรียกสายฟ้าผ่าลงมา จนกระทั่งเราใส่ Awaken Spell Cascade เข้าไปครับ ผมขอย้ำว่า Awaken Spell Cascade นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้เลย ห้าวงเท่ๆครับ แล้วพอเราเอาไปรวมกับการเพิ่ม เอ โอ อี ให้เยอะๆเนี่ย มันก็จะกว้างจนทับซ้อนกัน แล้วก็ทำ damage ได้เยอะมากๆครับ คอนเซปต์ของตัวสกิลที่ใช้เนี่ยมันมีแค่นี้เลยจริงๆนะ แล้วเราเล่นเป็น Elementalist ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแทรกๆให้ในส่วนถัดไปนะครับว่ามันดียังไง แต่บอกก่อนเลยว่าได้ทั้ง damage แล้วก็ความถึกเลยครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงวิธีการ scale damage กันบ้างนะครับ วิธีการ scale damage จริงๆแล้วเนี่ยของ build นี้นะครับมันคือการทำให้ AOE อ่ะมัน overlap กัน ห้า วงครับ แล้วก็การทำให้ level gem เนี่ยมันเยอะมากๆ เยอะให้มากที่สุด มันก็เป็นวิธีปกติของพวก scale damage เวทอะเนาะ คือการทำให้ level gem เยอะๆ ทีเนี้ยหลักๆอ่ะมันคือเรื่อง AOE ครับที่ผมจะมาอธิบายหน่อยว่า build เนี้ยมันเอา AOE มาจากไหนกันบ้างนะครับเอามาดูที่ skill gem มันก่อนเลยดีกว่า skill gem ตอนนี้ผมใส่อยู่ที่เสื้อนะ มันก็จะมีนี่ Storm Call ใช่ไหม ตอนนี้มันเลเวลยี่สิบแปด skill gem เนี่ยมันจะได้ AOE มากขึ้นด้วยตามเลเวลที่มันเพิ่มขึ้น ซึ่ง Storm Call ผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือเลเวลยี่สิบหกครับ มันจะได้ base radius อะคือวงพื้นฐานของมันอะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เมตรครับ ถ้าต่ำกว่านั้นมันก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดนะเนาะ แต่ว่า ศูนย์จุดเก้า มันก็จะทำให้การที่เราจะทำให้วงมันใหญ่ทับซ้อนกันมันง่ายขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันเลเวลยี่สิบหกแล้วกันนะครับ ต่อไปมันก็จะมี Awaken Spell Cascade ครับ ที่จริงๆแล้วอ่ะมันลด Area of Effect เรา แต่ว่ามันเป็นตัวหลักที่จะทำให้มันเกิดเป็น ห้า วงใช่ไหม มันก็ช่วยไม่ได้เนาะ แต่ว่าใน Awaken Spell Cascade นะครับ ถ้าเรามี Quality ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะช่วยเพิ่ม Area of Effect เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์คือช่วยเพิ่มความกว้างนี่แหละ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปอันนี้คือตัวหลักอีกตัวหนึ่งครับ คือการใช้ Awaken Increase Area of Effect Support ครับ ที่จะต้องเป็น เลเวล ห้า แล้วก็ Quality ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอมาเลเวล ห้า ใช่ไหม มันโดนบวก สอง จากเสื้อไป มันก็จะเป็นเลเวล เจ็ด ผมลืมบอกไป เสื้อเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้เสื้อตัวเนี้ยหา implicit ที่มันบวก สอง AOE gem ครับ เราก็จะได้ทั้งไอ้ increase area of effect เนี่ย เลเวล เจ็ด แล้วก็ Storm Call เนี่ยมันก็จะบวกไปอีกสองเลเวลด้วยก็จะเยอะขึ้นไปอีกครับแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ผมคิดว่าอาจจะยังพอหยวนหยวนอยู่ครับ นอกจากนั้นมันก็จะมี AOE ใน Passive Tree ครับ ที่ค่อนข้างหลายที่เลยนะ เอาที่แรกก่อนนี่คือ Arcane Expense ครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลูกน้องมันเนาะอีกคนละ สิบ อีกจุดหนึ่งคือ Blast Radius ครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีลูกกระจอกของมันคนละ สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบ นอกจากจุดนี้จริงๆแล้วมันก็จะเป็นวิธีการ scale power charge และ power charge เนี่ยผมมีจุดนี้กับจุดนี้ทำให้ผมสามารถมี power charge ได้ ห้า เม็ดเนาะทีนี้พอมี ห้า เม็ดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ Node Vast Power ได้ ซึ่ง Vast Power มันบอกว่าเราจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ area of effect ต่อ หนึ่ง power charge เรามี ห้า power charge ใช่ไหม มันก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ Vast Power เราก็เลยใส่ Vast Power ไป สี่ เม็ดเพราะว่ามันจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเราใส่ สี่ เม็ดก็พอมันจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดี แล้วนอกจากนั้น Vast Power ก็จะใช้คู่กับ Magnifier ด้วยนะครับ มันก็จะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันก็จะเป็น Vast Power สี่ เม็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วก็ Magnifier อีก สี่ เม็ดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็จะได้แบบโหเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะต่อไปครับคือ Gem อีกอันนึงที่เป็น Golem นี่ Summon Flame Golem ครับ Flame Golem ใน patch นี้เนี่ยมัน buff มาเนอะนอกจากที่มันจะให้ damage แล้วมันยังให้ Area of Effect อีกด้วย ก็พยายามหา Flame Golem ที่เลเวล ยี่สิบ แล้วก็ Quality ก็ ยี่สิบ ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่คู่กับ Enhanced Support Level สาม อีก เพื่อที่จะได้ Quality เยอะขึ้นมาอีก Quality เนี่ยมันให้ buff effect เนาะแล้ว Area of Effect อ่ะมันเป็น buff มันก็จะโดนสเกลเพิ่มขึ้นไปด้วย แล้ว buff effect เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น Elementalist เนอะมันจะไม่จบแค่นั้น เรามี node นี้ Reach the Primordial นะครับ ที่มันจะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย buff effect อะแล้วก็จะมี node ตรงนี้ Golem Commander กับเพื่อนๆมัน ซึ่งจะให้ effect อีก ยังไม่หมดแค่นั้น เรายังมี Primordial Bond อีกที่เป็น cluster ใหญ่ สอง เม็ดนี่เม็ดซ้ายกับเม็ดขวาเนาะ Primordial Bond อ่ามันก็จะให้ Golem Effect เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะได้ Area of Effect อะจาก Golem ไอ้ Flame Golem เมื่อกี้เยอะมากเลยคือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ได้เลยครับ รวมทั้งหมดเนี่ยอ๋อยังไม่หมด มันยังเหลือที่อาวุธอีก อาวุธเนี่ยถ้าเรา enchant ไปบรรทัดบนสุดเนาะ enchant เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ area of effect ต่อ สี่ quality เราทำ quality อาวุธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ area of effect รวมๆทั้งหมดเนี้ยมันจะทำให้วงของเราอ่ะมันกว้างประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เมตร ซึ่งมันเป็นวงที่พอดีพอดีแบบในการทับซ้อนกันเนาะ แต่ถ้าใครหาได้มากกว่านั้นก็ไม่ติดนะ ก็ยิ่งมากยิ่งดีอยู่แล้วเลยครับ แต่ต่ำกว่านี้จะไม่แนะนำเพราะว่า damage เราจะลดลงเยอะเลยครับ damage ต่อไปมันมาจาก level gem ใช่ไหมก็อย่าลืมหาอาวุธที่มันบวก หนึ่ง all spell แล้วก็บวก หนึ่ง lightning spell ครับ ก็จะทำให้ damage เราเนี่ยมันเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีในสร้อยอีกที่มันบวกสาม level Storm Call นะก็อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีผลต่อ damage เราเยอะจริงๆครับ วิธีการ scale damage จุดที่ สอง นะครับ นั่นก็คือแหวนใหม่ Coiling Whisper เพื่อที่จะได้ Soul Eater Stack สำหรับแหวนนี้ผมจะไม่อธิบายวิธีการทำงานของมันแล้วนะครับ ผมมีคลิปแยกไว้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปฟังได้ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆ คือ เราจะทำให้เราได้ Soul Eater Stack ได้ยังไง วิธีการก็คือเราจะต้องใส่นี่ Blade Fall of Trarthus ครับ Level หนึ่ง Quality ยี่สิบ Level หนึ่ง นะครับ ผมย้ำเลย Level หนึ่ง gem ในถุงมือต่อจากเนี้ยมันจะ Level หนึ่งซะเยอะยกเว้น Less Duration Support Blade Fall of Trarthus Level หนึ่ง Temporal Chain Level หนึ่ง Less Duration Level ยี่สิบ Quality ยี่สิบ แล้วก็ Hex Touch Level หนึ่ง แบบไม่มี Quality ด้วยนะครับ รวมกัน สี่ เม็ดนี้เนี่ยยังไม่พอครับ ยังจะต้องมีแหวนด้วย แหวนเนี่ยจะต้องเป็นแหวน Dust Ring นะครับ ที่จะต้องใส่ไว้ข้างซ้ายเท่านั้นด้วยนะ ต้องใส่ไว้รูซ้ายเท่านั้น มันจะทำให้ระยะเวลาของ curse อะมันสั้นลงแล้วเราจะได้ Soul Eater Stack ง่ายขึ้น mod ที่หาในแหวนเนี่ยจริงๆ อะไรก็ได้นะ ต้านธาตุ Strength ส่วนมากผมหา สอง อย่างนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ขาดใน build นี้เนาะ แต่ว่าหลักๆ คือต้องเอาแหวนนี้มาใส่ในข้างซ้ายครับ แล้วก็จำเป็นสุดๆ คือ mod ลบ mana อ่ะอันนี้ต้องมี นอกจากนั้นยังไม่พอยังมี Anoint ในสร้อยอีก คือที่เจิม Window of Opportunity อ่ะ มันจะลดระยะเวลาของ Curse Temporal Chain ไปอีก รวมทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันจะทำให้เราสามารถมี Soul Eater สี่สิบห้า stack ได้แบบง่ายๆ เลยโดยที่ เอ่อเราจะไม่ฆ่ามอนเร็วจนเกินไป ก็จะทำให้เราได้ Soul Eater อย่างต่อเนื่องเลยครับ จุดที่ scale damage จุดต่อไปครับ คือ Mercenary อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมไม่รู้จะย้ำยังไงว่ามันสำคัญยังไง แต่มันสำคัญจริงๆ แนะนำให้หาตัวที่เป็นอาชีพ Fallen Reverend ครับ ซึ่งเขาก็จะสามารถสุ่มได้ออร่าสองแบบนี้นะครับ Zealotry แล้วก็ Wrath คือบางทีมันจะไม่ออกทั้งสองออร่านี้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้หาจนกว่าจะเจอตัวที่มีสองออร่าเนี้ย มันจะทำให้เราไม่ต้องเปิด aura damage เลยก็เอาออร่าจากไอ้ Fallen Reverend เนี่ยแหละ ทีนี้ไอเทมที่เราใส่ให้มันอ่ะ มันจะมี key item อยู่ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะแล้วก็เกือบครบแล้วนี่หว่า แต่ว่าหลักๆเลยคือเสื้อครับ Doryani Prototype อะไรก็ได้ใส่มาเหอะเออพอใส่เสื้อตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะต้อง combo กับแหวนสองข้างครับ แหวนสองข้างเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้กำหนดหน้าตาชัดเจนขนาดนั้น แต่ผมแนะนำว่าให้หาแหวนที่มันสองข้างรวมกันอ่ะ เออแล้วลบต้านสายฟ้ามันรวมกันได้สองร้อยย้ำว่าลบต้านสายฟ้านะ รวมกันได้สองร้อยคือจะไม่สองร้อยก็ได้อ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีลบต้านธาตุจากไอ้เข็มขัดอันเนี้ยอีกประมาณลบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วแต่ว่าเราหาได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหาแหวนสองข้างได้เอ่อสองร้อยแล้วเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเข็มขัดเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าผมว่าเข็มขัดนี้มันคุ้มอ่ะมันได้ทั้งลบต้านธาตุแล้วก็ได้ทั้ง regen ด้วยเออมันจะทำให้ Mercenary เราถึกขึ้นอ่ะไอ้สามอย่างเนี้ยคือเสื้อกับแหวนสองข้างอ่ะเป็น key item ครับ ต่อไปเป็นอีก key item หนึ่งแล้วกันคือโล่ครับ โล่เนี่ยมันบอกว่ามันจะทำให้ได้ power charge ตอนที่เราฆ่ามอน แล้วก็จะได้ frenzy charge ตอนที่เราตีมอนเนาะซึ่งโล่อันนี้จะเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้เรามี power charge ตลอดเวลานะครับ ต่อไปครับคือสร้อยอันนี้ครับสร้อย Perquil Toe เนี่ยอันนี้ก็ใส่กันทุกอาชีพเลยผมรู้สึกอย่างนั้นนะ มันก็มีประโยชน์มากทำให้ damage เราเนี่ยมีผล lucky นะครับ lucky ก็คือมันจะหมุนตัวเลข damage สองทีแล้วเอาครั้งที่ดีที่สุดเนาะซึ่ง damage สายฟ้าใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันแกว่ง พอมันแกว่งมากๆเนี่ยไอ้ mod lucky เนี่ยจะมีประโยชน์สุดๆเลยครับ ต่อไปครับนอกเหนือจากนี้จะเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยจำเป็นแล้ว นั่นก็คือหมวกอันนี้ Blood Price ก็มันจะทำให้เหมือนมอนมีเลือดลดลง แปดเปอร์เซ็นต์นะประมาณนั้น เพราะว่ามอนมันจะโดนจองเลือด แปดเปอร์เซ็นต์นะมอนใกล้ๆอ่ะ แล้วก็อาวุธครับ อาวุธเนี่ยให้เลือกอันที่ Zealotry Aura Effect ก็ได้หรือ Land Aura Effect ก็ได้อย่างของผมเนี่ยใส่ Zealotry Aura Effect เนาะก็บรรทัดสุดท้ายอืมมันก็จะทำให้ออร่าของตัว Mercenary เนี่ยมันแรงขึ้นเนาะส่วนถุงมือจริงๆใส่อะไรก็ได้ผมใส่ผมใส่ถุงมือที่มี Implicit Unnerve แล้วก็ Hinder เนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆ เราก็สามารถใส่ในถุงมือเราได้ด้วยอันเนี้ยส่วนรองเท้าเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นนะใส่รองเท้าธรรมดาก็ได้ แต่ว่าพอดีก่อนหน้านี้ผมเล่น Build Strength Stack ไงแล้วผมก็เลยเอาอันเนี้ยมาใส่ให้ Mercenary ผมเพราะว่าผมไม่อยากให้มันโดนสะท้อนครับเวลาลง map สะท้อนแล้วมันจะตายแล้วผมก็เลยเอานี้มาใส่แต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อรองเท้าอันนี้เพราะมันแพงไปแนะนำให้ไปซื้อหมวกหมวกวิลมาหมวกวิลมาหมวกสายโทเทมโจมตีมาใส่ก็ได้เหมือนกันครับ มันจะทำให้เอ่อ Mercenary เรามันไม่โดนสะท้อนตายสำหรับ Mercenary ก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปผมอยากจะพูดถึงวิธีการ scale damage ถัดไปหน่อยครับ นั่นก็คือการที่เราเป็น Elementalist นะครับ อยู่ไหนวะนี่ Elementalist เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง node ที่ทำให้เราได้ damage ที่เป็นแบบเบิ่มๆเลย node แรกคือ Shaper of Storm นะครับ Shaper of Storm มันจะบอกว่าถ้าเราช็อคมอนอะมอนจะโดน damage แรงขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่สน shock effect เลย แปลว่า คือเหมือนเราได้ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีๆอ่ะพูดง่ายๆเอออันนี้ก็คือดีมากๆ แต่ว่าถ้าเราช็อคแรงกว่านั้นก็ไม่เป็นไรก็ดีอยู่ดีอ่ะต่อไปครับคือ node นี้ Leash the Primordial ที่เป็น node golem นี่แหละ ถามว่ามันให้ damage เรายังไงใช่ไหม ก็นี่เลยครับ เราเปิดทั้ง Flame Golem ทั้งอะไรอะ Ice Golem แล้วก็ Lightning Golem นะครับ Lightning Golem เนี่ยมันจะให้ Cast Speed กับเราแล้วก็ Mana Regen เนาะมันก็จะโดนสเกลกับเอฟเฟกของ golem ที่เราได้จาก node นี้ไปด้วยแล้วก็ node อื่นๆด้วยนะ แล้วก็ Ice Golem เนี่ยจะทำให้เราได้โอกาสติด cri Flame Golem เมื่อกี้ที่พูดไปเนาะได้ Area of Effect แล้วก็ได้ damage ธรรมดาด้วย แล้วก็เราจะมี Stone Golem Stone Golem นี้ไม่เกี่ยวกับ damage แต่เราได้ความถึก แล้วเราก็จะมี Carrion Golem of Horde ครับ ที่มันจะ summon ได้ สาม ตัวเลย ซึ่งถามว่าไอเนี้ยมันให้ damage เรายังไงจริง ๆ มันไม่ได้ให้จาก node นี้หรอก มันให้จาก node นี้ครับ node Primordial Bond เนี่ย มันบอกว่าถ้าเรา summon golem หนึ่งตัวเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเรามี golem ประมาณ เจ็ด ตัวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดแปด ตัว แล้วเรามี Primordial Bond สอง node มันก็คูณ สอง เข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เออ ก็คือเยอะมาก ๆ เลยครับสำหรับ damage จุดถัดไปเป็นจุดเพิ่ม damage เล็ก ๆ ครับ คือสังเกตถุงมือผม มันจะมี mod บรรทัดสุดท้ายที่เขียนว่า increase damage while leeching ไอ้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่ะ ซึ่งถามว่าเราดูดอะไร เราดูด Energy Shield ครับ นี่เรามี node นี้ตุ่มเล็ก ๆ ตรงนี้ดูด Energy Shield ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ได้อยากจะให้มันเพิ่มเร็วขนาดนั้น แต่ว่าเราจะอยากให้มันดัน damage แล้วก็เออเพิ่มนิดๆหน่อยๆก็พอได้ แต่ผมจริงๆผมมีในขวดอีกด้วยนะ ในขวดอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าขวดอ่ะมันมันมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันไม่เสถียรแล้วกัน มันไม่ได้ใช้ได้ตลอดอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าอัพจุดนี้ไปอ่ะก็ดีกว่าเยอะครับ สุดท้ายคือ Bottle Fade ครับ Bottle Fade เนี่ยมันเป็นขวดซัลเฟอร์นะกดปุ๊บได้ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทันที แต่ว่ามันจะมีสร้างพื้น Consecrated Ground ด้วยที่ทำให้มอนที่ยืนอยู่บนนั้นน่ะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใน damage ที่เรามีอ่ะต่อไปมาดูในเรื่องของการป้องกันกันบ้างครับ การป้องกันเนี่ยธีมหลักๆของเราเลยมันคือเรื่องการใช้ Chaos Inoculation แล้วก็เรื่องการบล็อกเรื่องการใช้เกราะอะไรประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดเลย อย่างแรกนะครับคือการใช้เสื้อตัวนี้ Incandescent Heart นะครับ Incandescent Heart เนี่ยมันจะมีบรรทัดหนึ่งที่ดีมากๆ ที่บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ธาตุนะครับ จะได้รับเป็น damage Chaos แล้วเราใช้คู่กับ Chaos Inoculation ที่จะทำให้เราไม่โดน damage Chaos เลย แปลว่าสมมุติว่าเราโดน damage ธาตุจากมอนมา ร้อย อย่างเงี้ย เราจะได้รับแค่ เจ็ดสิบห้า ทันทีเหมือนมันโดนตัดทิ้งไปเลยครับ ซึ่งก็จะทำให้เราถึกขึ้นมากๆเลยสำหรับตรงนี้ แล้วพอเราเล่น ซี ไอ ใช่ไหมเราจะต้อง scale Energy Shield เราก็จะเปิด Aura Discipline ด้วย Discipline อยู่ไหนนี่ Discipline นี่หาเลเวล ยี่สิบเอ็ด ก็ดีครับ มันจะให้ Energy Shield เราเยอะกว่า ต่อไปคือการบล็อกครับ การบล็อกของเราเนี่ยมันมาจากโล่ Aegis of Aurora เนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะแล้ว เราก็จะมี node ไอ้ glancing blow เนี่ยมันจะทำให้โอกาสบล็อกของเราอ่ะมันคูณ สอง ขึ้นไป แต่ว่าเราจะบล็อกแล้วยังโดน damage อยู่ดีประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลังจากที่เราโดน damage หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้ามันเป็น damage ธาตุมันก็โดนตัดทิ้งไปอีกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมี Aegis of Aurora ที่มันบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราบล็อกได้เนี่ยเราจะ recover energy shield สองเปอร์เซ็นต์ของเกราะเรา ซึ่งพอเราเล่นสายสเกลเกราะแล้วด้วยเนี่ยเกราะตอนนี้ผมประมาณ สองหมื่น ใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่ร้อย อะไรอย่างงี้ปะเออมันก็จะค่อยๆ recover ขึ้นมาเรื่อยๆครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในอีกความถึกของเรานั่นแหละครับทีนี้ถามว่าเกราะเรามาจากไหนจริงๆแล้วมันจะเยอะกว่า สองหมื่น นะเพราะว่าเรามีใช้ขวดขวดบาซอลเนี่ยแล้วก็ขวดแกรนิตที่มันจะให้เกราะทั้งคู่เลยแล้วก็อย่าลืมหาขวดที่มี suffix บวกเกราะด้วยนะครับอย่างเช่นขวดที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่อันนี้มันบวกเกราะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เวลาวิ่ง map จริงๆเรามีขวดใช้ตลอดมันก็จะถึกกว่านี้เยอะเลยครับนอกจากนั้นเรายังเปิด Aura Determination ด้วยนะครับ Determination ผมเลเวลยี่สิบอยู่แต่ว่าถ้าใครหาเลเวลยี่สิบเอ็ดได้ก็จะดีครับมันก็จะบวกเกราะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่องความถึกถัดไปครับคือเป็นเรื่องของสถานะผิดปกติต่างๆนะจริงๆสถานะผิดปกติธาตุมากกว่าซึ่งเราจะหาได้จากการใส่จิวที่ชื่อว่า Storm Shout ครับผมหาก่อนมันอยู่ไหนอ่านี่ครับจิว Storm Shout จิว Storm Shout เนี่ยมันจะบอกว่าโอกาสที่เราจะไม่ติดช็อคเนี่ยมันจะนับเป็นโอกาสในการเหมือนไม่ติดทุกสถานะผิดปกติไปเลยแทนที่จะเป็นช็อคอย่างเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะหาจากรองเท้านี้ครับรองเท้าเนี้ยจะสังเกตว่าผมอ่ะมี mod โอกาสหลบช็อคอ่ะทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะข้างบน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็นประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มีบรรทัดบนสุดที่เป็น avoid elemental ailment อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็นประมาณ ร้อยนิดๆเปอร์เซ็นต์อ่ะอ่ะทั้งหมดเนี้ยพอผมมีโอกาสไม่ติดช็อค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยผมก็มีโอกาสไม่ติดทุกธาตุเลยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในการป้องกันที่ดีมากเลยนะผมบางทีรู้สึกว่าโดน ignite ตายหรือไม่ก็ติด chill แล้วมันก็ช้าลงอะไรประมาณนี้หรือไม่ติดช็อคโดน damage แรงขึ้นซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับสำหรับรองเท้า Avoid Being Shock เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ mod ที่หาได้แบบตามทั่วไปนะหมายถึงว่ามันไม่สามารถ drop ได้อะแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้ Essence ในการ craft ซึ่ง Essence ที่ใช้ในการ craft เนี่ยคือ Essence จำชื่อไม่ได้อ่ะมันคือ Essence of Torment ครับแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่มีขั้นสุดของมันนะจริงๆควรใช้ขั้นสุดใช้ Essence of Torment ขั้นสุดเนี่ยในการ craft รองเท้าแล้ว Implicit ไอ้สองอันบนเนี่ยก็ใช้ไอ้ Searing Exarch กับ Eater of World นะสองอันเนี้ยในการ craft ก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีสุดท้ายแล้วในเรื่องของการป้องกันที่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองว่าสำคัญหรือเปล่านะแต่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือการที่เราเป็น Elementalist อะเรามีอันนี้เว้ย Bastion of Element Bastion of Element อะมันให้เราสองอย่าง อย่างแรกคือให้ skill ที่เรียกว่า Primal Aegis อย่างที่ สอง คือทำให้เราไม่โดนสะท้อนธาตุเลย ซึ่งดีมากๆ เราสามารถลง map สะท้อนได้ชิวๆเลย Elementalist อะไอ้ Primal Aegis เนี่ยมันดีตรงไหน มันดีตรงที่เนี่ยเราจะมีโล่กลมๆตรงเนี้ยเราก็จะทำให้เราเนี่ยรับ damage ได้ สองพันสี่ร้อย หน่วยเลย ซึ่งเป็น damage ธาตุอย่างเดียวนะ แต่ผมว่า damage ธาตุตอนนี้แทบไม่สามารถทำให้เราตายได้เลย damage ที่ทำให้เราตายตอนนี้ได้นะ ผมว่าน่าจะเป็น damage กายภาพอย่างเดียวมากกว่า อืมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในความถึกที่ผมรู้สึกโอเคมากๆ มีอีกอย่างหนึ่งคือ Shaper of Winter ครับ คือ Shaper of Winter มันบอกว่า damage เราจะสามารถ chill มอนได้ใช่ไหม แล้วก็เรา chill มอนได้เอฟเฟกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็จะทำ damage ใส่เราอ่ะเบาลงเท่านั้น แปลว่าถ้าสมมุติว่ามอนโดน chill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะตีเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอืมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในความถึกของเราเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ Storm Call ของเรามันกว้างมากๆ แทบจะทั้งจอเลย แทบจะผมว่าไม่มีมอนตัวไหนไม่ติด chill จากเราอ่ะ เออ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งในการลด damage ของมอนอีกครับ การป้องกันสุดท้ายจริงๆ และนั่นก็คือการใช้ Rune Graph of the Fortress ครับ คือ Rune Graph of the Fortress เนี่ยผมจะใส่กับ Mastery อันนี้นะจริงๆใส่กับ Mastery อันไหนก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยอัพอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ Rune Graph เข้าไป Rune Graph เนี่ยมันจะให้ Global Defense ของเรา ซึ่งนั่นหมายถึงเกราะ แล้วก็ Energy Shield ครับ เราจะมีเยอะขึ้น อย่าง Energy Shield จริงๆผมมัน สี่พัน กว่าๆเอง พอใช้นี่ปุ๊บก็เป็น ห้าพัน ทันทีเลยครับ อ่ะ หมดจริงๆ และสำหรับเรื่องการป้องกันครับ มีอย่างหนึ่งใน build ครับที่ผมอยากจะพูดนั่นก็คือปัญหาของ build นี้ ปัญหาของ build นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือปัญหา mana ครับ mana เนี่ยคือเวลาเรายืนบ้านอะ mana มันไม่ค่อยลดหรอกเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราไปเล่นจริงๆเนี่ยเราจะแบบไล่เร็วมากๆ เพราะว่าเรามีstack Soul Eater เนาะทำให้ mana เราเนี่ยรูดพรืดออกมาเลย และนั่นแปลว่าเราจะต้องมีการลด mana ให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ mana ของ Storm Call ผมใช้ประมาณ สิบเจ็ด ต่อการไล่หนึ่งครั้ง วิธีการลดเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองสาม จุดเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ จุดแรกคือแหวนอันนี้อย่างที่ผมบอก craft โต๊ะเนี่ยมันจะได้ลบเจ็ดแล้วก็ไปเอา Catalyst เนี่ยที่เป็น Quality ที่เป็นประเภท Life กับ mana เนาะมากดให้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้ลบแปดแล้วก็มีอีก สอง จุด จุดแรกคือเอ่อ Militant Faith ครับ Militant Faith เนี่ยก็หาบรรทัดที่มีเนี่ยเอ่อลด mana หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ สิบ Devotion บรรทัดเกือบสุดท้ายอะเนาะอืมอันเนี้ยรวมๆทั้งหมดเนี้ยเราจะได้ประมาณแบบ เจ็ดสิบ Devotion อะไรประมาณนี้มันก็จะลดไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใน Passive Tree เราก็จะมีตรงนี้อีกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ใน Watcher Eye อันนี้ครับที่มันจะบอกว่าเราอ่ะจะลบ สิบ mana บรรทัดสุดท้ายนะลบ สิบ mana ตอนที่เราใช้ Clarity อยู่ ซึ่งผมก็เปิด Clarity อยู่ แต่เปิดแค่เลเวลหนึ่งนะ ไม่ได้เปิดเลเวลมากกว่านั้นเลย เพราะว่าผมไม่ได้อยากได้ mana regen ผมอยากได้แค่ลบ สิบ จากตรงนี้แหละ ประมาณนี้ครับสำหรับการลด mana ต่อไปในมุมของ Passive ครับ จริงๆ ผมอธิบายไปเกือบหมดแล้วเนาะไอ้ Passive มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ โอ อี ลด mana Power Charge นู่นนี่นั่น แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะ เน้นมากๆเลยคือจุดนี้ครับ Militant Faith ต้องใส่จุดนี้เท่านั้นนะครับ จุดนี้จุดเดียวเลย ต้องใส่จุดนี้จุดเดียวเลย แล้วหลังจากที่ใส่จุดนี้ปุ๊บ เราก็อย่าลืมอัพตรงนี้ด้วย มันจะกลายเป็น inner conviction นะครับ ผมไม่ได้เล่นสาย low life นะ ไม่ได้อัพ pain attunement ตรงนี้ เออ มันก็จะเป็น inner conviction ส่วนจุดนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอ่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่เปลี่ยนอ่ะดีกว่านะ อันนี้ผมไม่รู้หามาได้เท่านี้ในราคาถูกอ่ะ ผมก็เลยเออช่างมันก่อน มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะจริงๆ node เนี้ยมันจะให้เอ่อ energy shield กับเรา แล้วก็ให้ int กับเรา แต่ว่าเออถ้าเปลี่ยนไปก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นตราบใดที่มันไม่ได้ทำบิวเราพังอะนะหัวข้อสุดท้ายครับ อาจจะเป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะสงสัยว่า แล้วเล่นบิวนี้เนี่ยเราจะต้องระวัง mod อะไรบ้างใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้ง mod tier สิบหก แล้วก็ mod tier สิบเจ็ด ที่ต้องระวังนะครับสำหรับ mod tier สิบหกเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ มันจะมีอยู่สองอันคือ mod cannot regen หรือ mod ที่ทำให้เราไม่สามารถ regen ได้ คือเพราะว่าถ้าเรา regen ไม่ได้ปุ๊บ mana เราจะเป็นศูนย์ทันทีแล้วเราจะไม่สามารถไล่ได้เลยนะครับ แปลว่าถ้าเราอยากเล่นจริงๆ เราต้องสลับขวดอันนึงใส่ขวด mana เข้าไปแล้วคอยกดขวด mana ซึ่งผมว่ามันน่ารำคาญอ่ะมันทำได้นะ แต่ว่าผมเลี่ยงเอาดีกว่า mod ถัดไปครับคือ mod less recovery rate ครับ less recovery rate เนี่ยจริงๆ มันไม่ได้ทำให้บิวเราเป็นอะไรขนาดนั้น ถ้าเราไม่ได้โดนมอนตีนะ แต่ถ้าเราโดนมอนตีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย อี เอส หรือ Energy Shield เราอ่ะมันจะไม่เพิ่มเลย เพราะว่ามันจะจริงๆมันเพิ่มแต่มันเพิ่มช้ามากๆ ยกเว้นว่าเราไป scale map mod effect อ่ะมันจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อี เอส เราจะไม่มีวัน regen เพิ่มเลยครับ ถามว่ามันแก้ได้ไหมจริงๆก็แก้ได้ แล้วก็ไปอัพ Mastery ของการดูดเลือดที่มันจะดูด Instant ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เราสามารถลง map ได้ แต่ว่ามันก็จะต้องมานั่งรี passive รีไปรีมาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครโอเคกับการรี passive ก็จะสามารถลงได้ครับ ส่วน mod tier สิบเจ็ดเนี่ยมันมีอันนึงที่ผมไม่แนะนำให้ลงจริงคืออันลด action speed ของเราอันเนี้ยมันทำให้เราช้าลงเรื่อยๆ แล้วผมรู้สึกรำคาญมาก ผมก็เลยเลี่ยงดีกว่า ส่วนอีกสองอันเนี่ยจริงๆลงได้นะ ถ้าคุณมีstep เอวที่ดีพอนั่นก็คือ Meteor ครับไอ Meteor เวลากดขวดอ่ะมันจะแรงมากเลย ผมรู้สึกว่าลง map ที่มี Meteor ทีไรเนี่ยตายตลอดเลย กับอีกอันนึงคือ Awakener Desolation ก็คือไอพื้นซีรัสที่อยู่ตาม map อ่ะเอออันนั้นอ่ะก็แรงเหมือนกันเวลาที่เดินไปเหยียบอ่ะเราก็จะมีโอกาสตายสูง แต่ว่าถ้าเรามองเห็นแล้วเราเดินเลี่ยงๆได้มันก็พอลงไหวแต่ตอนผมรู้สึกว่าผมใช้สายตามากเกินไปในการเล่น build นี้แล้วผมไม่สามารถมองพื้นได้อีกนะผมก็เลยพยายามเลี่ยงมัน ต่อไปนอกจาก map mod แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องเสาอีก คือผมไม่มั่นใจนะ ถ้าสมมติว่าเล่นเสา Searing Exarch มันจะต้องหลบอะไรบ้าง แต่ว่าผมเล่นเสา Eater of World เป็นหลักเลย เสา Eater of World เวลาเล่นเป็นหลักปุ๊บเนี่ยมันจะมี mod หนึ่งที่ลงโทษเราที่จะลดการป้องกัน damage กายภาพเรานะครับ อันนี้มันจะเป็นอันนึงเลยที่ทำให้เราตายแน่ๆ กดปุ๊บเนี่ยถ้าเราโดน damage กายภาพปุ๊บคือเราอาจจะมีโอกาสร่วงทันทีเลยนะแต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราฟาร์มอีกนั่นแหละแต่ว่าผมฟาร์ม Abyss อ่ะแล้วมันจะมีตัวมุดดินมากระซวกอ่ะซึ่งอันนั้นน่าจะเป็น damage กายภาพแน่ๆแล้วผมก็จะร่วงเป็นประจำผมก็เลยจะพยายามเลี่ยงเสาอันนี้ยกเว้นว่าเสาอันนี้มันจะให้อะไรดีๆกับผมเนี่ยแหละก็ค่อยกดแต่ถ้ามันไม่ให้อะไรเนี่ยก็พยายามอย่ากดเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็น build ที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นเลยครับและมันยังดีกว่านี้ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแค่เวอร์ชั่นติ๋มๆเท่านั้นเองครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่ลองแล้วชอบเนี่ยก็ทักมาบอกกันบ้างนะครับคือจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับก่อนที่จากกันไปก็จะขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ KAÏ Grooming ครับฝาก product ใหม่ของเขาด้วยนะครับ KAÏ Cleanser ใช้แล้วสะอาดล้ำลึกจริงๆครับเจ็ดเดือนเจ็ดนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เครื่องเล็มขนเนี่ยก็เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย